ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จัด งานเลี้ยงอาหาร
His Royal Highness Crown.
ค่ำสุดหรู ต้อนรับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัล
I think the horizon of the economical cooperation between Saudi Arabia and South America,
มานมกุฎราช กุมารแห่งซาอุดีอาระเบีย ที่อยู่ระหว่างเยือนสหรัฐ
it's bigger and wider in many, many areas.
อย่างเป็นทางการ โดยมีแขกพิเศษอย่างอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเจ้าของเทสลาที่หายหน้าไปนาน รวมถึงคริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสที่ปัจจุบันเป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรอัลนาเซอร์ในซาอุดีอาระเบียงานเลี้ยงอาหารค่ำนี้จัดขึ้นเพื่อกระชับมิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐและซาอุดีอาระเบียในฐานะพันธมิตรในตะวันออกกลาง หลังจากที่ทรัมป์เยือนซาอุดีอาระเบียและประเทศร่ำรวยแถบอ่าวอาหรับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา โดยระหว่างงานเลี้ยงอาหารค่ำทรัมป์ได้ประกาศว่าจะมอบสถานะพันธมิตรนอกนาโต้ที่สำคัญให้กับซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นสถานะที่เปิดทางให้เกิดผลประโยชน์ทางทหารและเศรษฐกิจ แม้จะยังไม่ถึงขั้นเป็นสนธิสัญญาป้องกันประเทศร่วมกันอย่างเป็นทางการทรัมป์ยังชื่นชมมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียว่าเป็นผู้สร้างความก้าวหน้าอันน่าทึ่งและสร้างการเปลี่ยนแปลง อันน่าอัศจรรย์ใน
At the White House, very special, very, very special.
ยุคปัจจุบัน ทรัมป์ยังไม่ลืมที่จะอวดตัวเลขเงินลงทุนมหาศาลของซาอุดีอาระเบียในสหรัฐ โดยระบุว่าซาอุเคยให้คำมั่นไว้ที่ 6 แสนล้านดอลลาร์ แต่เจ้าชายบินซัลมานได้ตกลง เพิ่มเป็น
My son is a big fan of Ronaldo, wherever Ronaldo is here.
1 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมถึงข้อตกลงใหม่ด้านพลังงาน นิวเคลียร์พลเรือน
Ronaldo.
แร่ธาตุสำคัญ
And
และปัญญาประดิษฐ์ด้วย
Economical cooperation between Saudi Arabia and South America,
ขณะที่เจ้า ชายบินซัลมานกล่าวว่าวันนี้เป็น วันพิเศษ
it's bigger and wider in many, many areas.
พร้อมระบุ ว่าขอบเขตความ ร่วมมือทางเศรษฐกิจ
We've been signing a lot of agreements that's going to open the door
ระหว่างสอง ประเทศกำลัง ขยายตัว
to develop the relation deeper
เขากล่าวด้วยว่าชุดข้อตกลงใหม่จะเปิดประตู
in many areas, and we're going to work on it.
สู่การร่วมมือที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
We believe the opportunities is huge, so we're going to focus on implementation and keep increasing the opportunities between our both
และให้คำมั่นว่าจะ เดินหน้าดำเนินงานและ ขยายโอกาสในความเป็นหุ้นส่วนระหว่างสหรัฐและซาอุดีอาระเบียอย่างไรก็ตามทรัมป์ได้ปล่อยมุกตลก
countries. So thank you again, Mr. President.
ระหว่างงานเลี้ยงว่าการที่โร
As I saw during my wonderful visit to the kingdom in May,
นัลโดมาร่วมงานในคืนนี้จะทำให้บา รอนทรัมป์ลูกชายของ
with the Crown Prince's help, Saudi Arabia has made extraordinary strides and grown into an economic engine and
เขาเคารพตัวเขามากขึ้นมาสักนิดแล้ว ซึ่งนอกเหนือจากโรนัลโดและ มัสก์แขกคนสำคัญอื่นๆยังประกอบด้วยจานนี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าไมค์จอห์นสันประธานสภารองประธานาธิบดีเจดีแวนส์และมาโกโรบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
really a modern day.